อ๋อ
มีท่อนำ
โดย
โอ้เพราะว่าคิดหาไผก็บ่มีเนาะ
คิดหาใส่พ่อแม่กับพ่อแม่ก็บ่อยู่นำซี้นะ
โอ
อ๋อ
คิดใส่ผัวกับผัวก็หนีจาก
้ โอ
ก็มาเลี้ยงลูกเดียว
้ โอ้เลี้ยงกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเปิดสุขุสู่คนเนาะว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะกายินดีเข้าสู่ช่องบ่าวสีพอง channel พี่น้องเอ้ยนะมื้อนี้ก็มา กับบรรยากาศกับมืดฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกตอนนี้เนาะเอ้า เฮาก็ได้มาทักทายสบายดีเป็นเทื่อที่สองทั้งน้อง สาวเตี้ยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็ มาเทื่อที่สองเพิ่นมาถาม ข่าวๆสบายดีเพิ่นได้พ่อพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังไดนะเนาะ อ่า ก่อนอื่นก่อนสิไปขอฝากนำเด้อเนาะฝาก ขอติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวสีพองเนี่ยพ่อพี่น้องเนาะก็เดินทางกันไปสัมภาษณ์ทักทายสวัสดีทั้งเพิ่นเลยเนาะ ว่าเป็นได้ใดเนาะพ่อพี่น้อง ไปกันเลยโอเคเนาะเฮากลับมาฮอดตั้งเตียง เอื้อยเพิ่นเรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องเฮาก็เพิ่นก็อยู่เถียงอยู่พ่อพี่น้องเลย แต่เฮาสิถามเรื่องราวข่าวๆของเอื้อยเพิ่นก่อนแป๊บนึงเนาะ อ๋อสบายดีเอื้อยเฮ็ดหยังน่ะ เฮ็ดหยังน่ะ
เหยียบเขา
โอ้เหยียบเข้ากระปุกบ่
โดย
โอ้เหยียบไว้ โอ้นึกว่าเหยียบมือสีนะ
บ่เหยียบไว้ให้กระปุก
โอ้เหยียบให้กระปุกไปซื้อ เจ้าเจ้าเจ้าเนาะ
สียังคนกันนะ
โอ้ นี่ถาปั้นบ่นี่น่ะ
แม่นอันนี้ปั่น
โอ้ถาปั้นเนาะถารถปั้นเจ้าเจ้า
บ้านเฮาคือบ่มีเนาะ
ฮะเราก็สิไปทักทายสบายดีเพิ่นกันสบายดีบ่สิ
โอ้ยสบายดี
เอ่อมากับบ่สีราชเนาะ
แม่น
แล้วก็ สบายดีบ่
สบายดี
อ่าชื่อหยังเด้
ชื่อบ่าวพรชัย
ว่าพรชัยเนาะว่าพรชัย
โดย
channel เนาะ
โดย
ฝากติด
เปิดช่องไม่เปิดช่องไม่ฝาก
ฝากติดตามเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องอ่ามานำกันคือเก่าพ่อพี่น้องเลย
โดย
อ่าเฮาก็สิทักทายสบายดีเพิ่นเนาะ
โดย
โอเคสบายดี
สบายดี
มาฮอดมาถึงเนาะทีมงานเฮาก็
อ๋อ เจ้ามาฮอดมาถึงทางน้องเพิ่น พ่อพี่น้องเลย แล้วก็
มื้อนี้เฮาก็มาเป็นครั้งที่สองกับบ่าวสีฟอง
โดย แล้วก็ทางช่องบ่
นี่ ทาง
พรชัยเนาะ
เอ่อโดยสาวพรชัยก็มาเป็นทีแรกยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเพิ่นอยู่เนาะโดยขอ
เพิ่นยัง โดย
โดย
อนุญาตถามเด้อ
โดย
น้องชื่อหยังเนาะ
ชื่อเตี้ย
ชื่อเตี้ยน้องเตี้ยเนาะอายุจักปีเนาะ
โดย ยี่สิบหกปี
สาวหกปีโดย ยังเป็นรุ่นน้องเขาอยู่เนาะ
โดย
โดย
อันนี้แม่น้องปามี่กะเพิ่งมาครั้งแรกเนาะกะสิถามชื่อเสียงเรียงนามน้องเพิ่นเนาะ
โดย
โดยน้องชื่อหยังเนาะ
ชื่อเตี้ย
ชื่อเตี้ยอายุเท่าไหร่
เป็นจังไดมื้อนี้บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวจ้างบ่
ฝนมันตกบ่ได้ไป
เออบ่ได้ไปนะเมื่อวานนี่ไปบ่เมื่อวานนี่
เมื่อวานนี้ออกมาขนข้าว
เพิ่นเข้าในหน้านี่บ่
โดย
โอ้ถือว่าเรียบร้อยเนาะ
โดย
โอ้วิทย์ผลแล้วจ้ะ <laughs> ผลบ่ห้ามแล้วก็คนเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืมเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ไปมีแต่ว่าคนเข้าไว้เนาะ
โดย
เป็นจังไดมีคน ทักเข้ามาเป็นเพื่อนเป็นหมู่อยู่บ่ในเฟซในไลน์ มี
มีอยู่
พี่น้องทางไหนเด้ทักมานะ
อยู่เวียงเพิ่นว่ะ
โอ
โอ้อยู่เวียง
้
โดย
แล้วเพิ่นได้เป็น นำมานำช่องใดลุงใหญ่บ่
ช่องลุงใหญ่
อืมนำช่องลุงใหญ่
อืม
ทางช่องบาสิพ้องก็มีอยู่หัก
แต่ว่า
เพิ่นเพิ่นยังบ่มาว่าอยากได้เฟซน้องเนาะแต่เพิ่นก็มีเว้าอยู่ว่า
ยัง
อยากได้เฟซน้องก็ให้ทักมาทางเฟซบาสิพ้องแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทักมาก็เลยบ่ได้ให้เพิ่นเนาะ
โดย
แล้วก็มีหลายคอมเมนต์ที่ว่าเข้ามาทางช่องบาสิพ้องก็ว่าสงสารน้องเพิ่น ที่ว่าเลี้ยงลูกคนเดียวเนาะ
โดย
อืมเป็น แม่ใหม่เนาะเลี้ยงลูกผู้เดียวก็น่าสงสารเพิ่นว่า
แม่น อันนี้เฮา
เอฟ ซี
มาครั้งที่สองก็จะปล่อยโอกาสให้ทั้งแม่น้องปามี่เนาะแล้วก็บ่าวไส้นี่ถามเพิ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาคอยอัป้เดตไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ
โอเค โดยเนาะ ทางเฮานี่ก็ อ่า ได้เข้ามาหาทาง อ่าสาวเตี้ย
สเตียอืม
มื้อนี้ก็ อ่าฝนตกฝนดินทางเพิ่นก็บ่ได้ไปหาเกี่ยวข้าวเนาะ
เนย
โดย
อืม
แต่ทั้งนั้นน้องน่ะบ่ได้ยังบ่ได้กลับบ้านตั้งแต่มื้อนั้นก็บ่ได้กลับบ้านเลยบ่
ยัง
โอ
ยังอยู่นำเอื้อยอยู่
้
โดย
โอ้ แล้วมื้อใดจะสิกลับ
บ้านคนเข้าขึ้นหมดนี่แล้ว
โอ้แต่ว่าเพิ่นเกี่ยวเรียบร้อยเบิดแล้วบ่นี่
ยังสองไร่
โอ
อืม
อ๋อแม่น้องแม่น้องปามี่ขอถามเนาะว่าน้องเพิ่น
้
มีลูกจักคน
สองคน
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่ง
เลยอ๋อเป็นแม่หม้ายเนาะ
โดย
อืม
และทางน้องนี่ก็ มื้อใดสิเมื่อน่ะน้องว่าเมื่อกี้นี่
มื้อวันศุกร์
เอ๊ะผลข่าวแล้ววันศุกร์
โดย
โอ้เมื่อน่ะเฮิงบ่ได้สิมาแต่ว่าเกี่ยวข้าวแล้วพุ
เกี่ยวข้าวแล้ว
โอ
เอ้าอันนี้บ่ได้แม่นนาเจ้าบ่ซะ
้
นาเอื้อย
โอ้
โอ้อันนี้เราคืออยู่หน้าเอื้อยเพิ่น
โดย
น้องก็มีไร่มีนาอยู่บ่เนาะ
บ่มี
อ๋อ
อยู่พู้นก็เฮ็ดนาหญ้า
อ๋อ
โอ้
อ๋อโอ้แต่ก่อนน้องไปอยู่เรือนย่า
โดย
อ๋อบัดทีนี้แฟนเสียเนาะ
โดย
เดี๋ยว
เพิ่นเสียก็เลย
อ๋อ
ปัจจุบันนี้อยู่เรือนน้องเองหรือว่ายังอยู่บ้านย่าอยู่
ยังอยู่บ้านย่า
อ๋อ
อืม
พอมาเกี่ยวข้าวช่วยเอื้อยแล้วก็ไปหารับจ้างพร้อม
โดย
โอ้
แต่มื้อนี้ฝนตกก็บ่ได้ไปเนาะ
โดย
แต่อันบ่อนหน้าเอื้อยอยู่นี่ก็เป็นหน้ามูลหน้ามังบ่หน้าพ่อแม่นตะกี้บ่หรือว่าแนวใด
นามูล
โอ้หน้ามูลบ่เนี่ย
โดย
โอ้
อ๋อ
เจ้าเจ้า
คือ
พ่อแม่น้องไปไสคือบ่เห็นซะ
เสียหมดแล้ว
โอ้พ่อแม่เสียไปแล้ว
โดย
โอ้อันนี้คือมาอยู่น้ำเอื้อยหรือว่าอยู่น้ำยาซื่อเนาะ
อันน้องน้องของ
อ่าลูก
เอ้ยลูกของน้องบ่นี่นะ
นี่คือลูกเพิ่นเนาะ
นี่ลูก
ผู้ผู้นั้น
ลูกชายละ
ลูกชายหล่าผู้หญิงอยู่เทิง
อ๋อ หึเป็นหยังคือว่าข้างดำๆเป็นหยังนะ
ตกแต่ก้งมักซิดา
โอ้นี่แหละคนดื้อเนาะมื้อนั้นเฮามาเห็นก็ยังบ่ได้เป็นหยังเนาะเพิ่น
แม่น
โดย
อ๋อ
มามื้อนี้มีแป้วเลยหำเอ้ยกินได้คนขี้ดื้อ
นี่คือลูกชายติ
อืม
โดย
ชื่อน้องหยังเนาะ
บาร์บี้
น้องยังนี่
โอ้น้องบาร์บี้บ่
โดย
โอ้ระวังนะมันดีดเจ้าของไงลูก
คือว่าปึ๊บเข้าแขวเนี่ยอีกนะฮะ
อืม อืมคนขี้ดื้อโอ้เนาะ
กำลังดื้อเนาะเด็กน้อยเนาะ
มามื้อนั้นข้างเพิ่นก็บ่ได้เป็นแบบนี้มานี่เป็น
ข้างเป็นพีพร้อมใส่เข่ง
โอ
โอ้้ใช้เบิ่งอ่ะของข่อยขอเบิ่ง
เจ็บได้อค่ะเนาะเจ็บ
เจ็บเลยเนาะ
อืม
ได้ทาหยังอยู่บ่นี่
บ่ได้ทาหยัง
<laughs> เจ็บ น้องเพิ่นเจ็บได้อค่ะ
อื มบ่ได้ทาหยัง
โดย
เฮ้ยเอาปูนเอาหยังก็ทาเนาะบ่ว่าให้ให้มันให้มันเต้นไปใส่
สามหม่อง
อืม
อยู่ในขานี่
ได้กินข้าวกินน้ำนะบ่
อ๋อสามเลยติ
โดย
กินได้เนาะ
โดย
อื
เข้ากันหยังเนาะมื้อนี้
ม
กินข้าวกับตำมักถั่วขัวจิโร่
อ่าอ๋อ
โอ้ไปคุดจิโร่นำมื้อนี่
โดย
คือว่าอาหารบ้านเฮา
อ๋อ
แล้ว
หลักๆก็ จั่งซี้แหละเนาะ
เลย
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย
พุจิโร่ก็ไปน้ำอะไรเงี้ย
มันจะ
ไปขุดตามโคกนี่บ่
แถวให้หน้านะ
อ๋อ เบิ่งก็ช่วงสิหากินง่ายเนาะมีแต่ป่า หาขุดง่ายดอกจิรอกะ
โดย
บ่ได้หาขุดไปขายนำบ่
อันนี้
บ่
โอ้หามา มันยังนี่เคยกินบ่นี่
ทูนไหมลูก ทูนได้ไหม
<laughs> เคยกินบ่เนี่ยเอ้ยเกะให้แม่เกะเด้อน่ะ จังมันเหียเด้อ
อันนี้ทางเฮาเข้ามานี่ก็หลักๆก็มาอัปเดตเรื่องราวเพิ่นเนาะก็คือ
อืม เลย
อ่าทางเรานี่เป็นแม่ม่ายพี่น้องเอ้ยก็คือ
เลย
อ่าอันนั้นเอื้อยบ่สบายดี
โดย
ไปเอื้อยบ่น่ะเออสบาย
นี่เอื้อยบ่โดย
อืม
ดีนะ
สบายดีเด้
โดยสบายดี
อ
เออในทั้งเอื้อยทั้ง
โดย อันนี้คือเอื้อยเอื้อยของสเตีย
เอื้อยของสาวเตี้ย
เอื้อยแท้ๆเลยนี่เนาะ
เพิ่นเนาะ
โดย
เลย
โดย
อืมไปไสบัดนี้ โอ
อืม้
ไอ้ทั้งครอบครัวของน้องเตี้ยนี่มีอยู่กันจักคนนี่
โอ้
พี่น้องนั่น ทั้งหมดน่ะแปดคน
อ๋อ
อ๋อ
แต่เพิ่นก็ไปอยู่บ้านเมียเพิ่นอยู่บ้านผัวเพิ่น
โดย โดย
คือสร้างครอบครัวไผมันแล้ว
โดย
โดยโดยโดย
อีกอย่างพ่อแม่ล้มหายตายจากไปเบิดนะเนาะ
โดย
อืมคนที่อยู่ก็ได้ สร้างครอบครัวไปอยู่ไผมันแล้ว
โดย
ก็มีเวลาเป็นทางอ่า เอฟ ซี เนาะติดต่อมาอยู่
เอ้ย อุ้ย
บ่าวศิลาก็เลยถามอ่าไทยทั้งน้องเพิ่น อ่าว่ามาอัปเดตอีกแน่เพิ่นว่าทาง เอฟซีก็ขอมา
เลย
บ่าวศิลาก็ มาครั้งที่สองเนาะก็มา อ่าเจาะลึกข้อมูลหรือว่า อ่าทางสเตียเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อย่าเฮ็ดลูก
อ่า
โอเคเนาะพี่น้อง
ถามไทยแล้วไหม ว่าจังไดอัน
อืม
คนยังบ่เคยมาฮู้จักเรื่องราวแล้วเนาะแม่น้องปามี่กับบ่าวพรไซ
อืม
โดย
อ่า
อยากรู้
แม่น้องปามี่ก็ยังบ่ค่อยมีคำถามหลายเนาะพี่น้อง
อยากรู้หยังเนาะ
ขออนุญาตถามเนาะเลิกกับผัวนี่เลิกแต่ดนนะบ่
อยากรู้เรื่องราว เลย เลิกอีหยังเจ้าบ่เข้าใจจัก
ฮะ
เอาก็ยังว่า
ดีเด้อเจ้านี่ โอเคเนาะเอากาสิถามเรื่องราวชีวิตคร่าวๆเพิ่นเนาะ
แม่
โดย
อ่าทั้งน้อง อยู่ใช้ชีวิตแบบสู่ชีวิตผู้เดียวชี่น่ะเป็นจั่งใดความรู้สึก
ก็ท้อ
มีท้อนำ
อ๋อ
โดย
โอ้เพราะว่าคิดหาไผก็ บ่มีเนาะ
คิดหาใส่พ่อแม่ก็พ่อแม่ก็บ่อยู่นำซี้นะ
อืม โอ
อ๋อ
คิดใส่ผัวก็ผัวก็หนีจาก
้ โอ
ก็มาเลี้ยง
้
โดย
ลูกเดียว
โอ้เลี้ยงผู้เดียวเนาะอื
โดย
โดยต้องสู้แล้วน้องเนาะ
ม
โดย
โดย
อืม แล้วเราก็ถามความรู้สึกของเพิ่นเนาะ
โดย
มันก็เพิ่นก็ว่าก็มีท้อแน่เพิ่นว่า หากจุดหลักๆก็ทางเราเบิ่งหน้าตาสีหน้าเราก็คือสิท้อ
โดย
โดย
เพราะว่าบ่มีคนพึ่งพาอาศัยเนาะ
โดยบ่มีเสา
แม่น
แม่น
คิด
หลักเนาะ
โดยบ่มีเสาหลักของครอบครัว
พึ่งตัวเอง
บัดบ่มีเงินน่ะลูกอยากกินขนมบัด
โดย
คิดหาไผก็บ่มีจั่งซี้นะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
โดย
โอ
โตผัดสิไป้หาบัด
บ่ได้
ลูกไปนำบัดสิ
โอ
ยากลูกเนาะ
ยากเนาะ
้ลำบากเลย
บางทีลูกว่าแม่อยากกินขนมกะนั่งไห้ได้เนาะเอื้อย
นั่งไห้
โดยแม่นเข้าใจจุดนี้
บ่มีเงินซื้อ ซื้อนมซื้อขนมให้ลูกนะเนาะ
เดี๋ยว โดย
แม่น
โดย
แม่น
โอ้เจ้าเจ้า
บัดติดหนี้แบบบ่มีเงินไปใช้เพิ่นบัดนี้
โอ
อ๋อ้ ถือว่าครอบครัวน้องเพิ่นก็เรียกว่าลำบากหลายเติบเนาะ
อืม
โดย
โดย
หลายเลยแหละเนาะ <laughs> บ่ได้เติบแหละหลายเลยแหละ
เจ้าเนาะ โอ้สู้ๆน้องเอ้ย
โดย
แม่น แต่จังใดก็อย่าเนาะให้สู้
อืม โดย
นี่ก็ทางทีมงานก็มาอัปเดตมาให้กำลังใจ
สู้ โดย
น้องเลย
โดย
ทางอันความรู้สึกน้องก็ ทางเราก็เห็นใจอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่าความรู้สึกเพิ่นก็อัดอั้นมาหลายเพิ่นว่า ครับ เว้าไปแล้วมันเจ็บใจเพิ่นว่า
แม่นเนาะ
เนาะ
โดย
งั้นเราก็สิบ่
จะสู้เด้อน้องเนาะ
ถามความรู้สึกเพิ่นเจาะลึกปานใดเนาะ
อืม
<laughs> เอาพอพอข้าวหรือว่าพอฮู้ก็พอเนาะ
โดย
น้องน้อยๆพุ่นน่ะอ่ะขนมยังเนาะ
อื ม
เอา
เอาแม่
นะ
อืม
ลูกขนมลูก
อ๋อคนนั้นก็ลูกสาว
อือฮึ
คนนี้บ่ลูกสาว
ลูก นี่
โดย
ลูกสาว
ลูกสาว
โอ้คนนี้บอกผู้ใหญ่
ของเพิ่นเอ
ชื่อ
นะ
อ
ชื่อหยัง
โดย
โอ
เนาะผู้น่ะ
้
เสาร์นี้
ย
สาวนี่
แถวนี้
ยังลูกเพิ่นก็
โดย
แพงพี่น้องเอ้ย
ยังน้อยอยู่เนาะยังบ่ใหญ่เนาะก็
อ๋อ
ถือว่าน้องเพิ่นก็สู้
เข้าใจเนาะ อื
โดย
ชีวิตมาเนาะ
ม แม่นแม่น
อืม
ดีก็ไปขุดจิหล่อมาให้กินเขาก็แบบบ่อยากอยากกินปิ้งไก่
โดย
บัดต้องใช้เงินซื้อบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
โอ้หาบัดบ่มีเงินเพิ่นซะ
แม่น
คิดไปก็ท้อของเพิ่นอยู่เนาะ
ตำมักแตงให้กินก็จ้ำตำมักแตง
แม่นเด็กน้อยเขาก็อยากกินแบบ
เออ
เนาะกินซี้นกินอีหยังไปสิเขาก็กินเผ็ดนำผู้ใหญ่บ่ได้หั้นนะ
แม่น
อาหารการกินของเด็กน้อยก็เขาก็สิกินคือผู้ใหญ่บ่ได้เนาะก็อยากลำบากแน่เนาะ
โดย
แม่พากินก็กิน
คือน้องเพิ่นว่าหั้นแหละ
กินได้
กินได้บ่
กินได้เนาะ
กินได้
โอ้เพิ่นก็เก่งเนาะกินได้
ถือว่าเก่งเนาะ <laughs>
ลูกอัน
มันบ่มีแนวกินแหน่
และ
ลูกสาวพินน่ะกินบ่ได้เด้ลูก
อ่า
กินบ่ได้ก็แม่ตำให้กินแล้วก็กิน
เออ
อ๋อและทางเจ้านี่ก็ความรู้สึกของเจ้านี่เจ้าสิเฮ็ดใดต่อไปจ้ะความคิดเจ้านี่ยัง
ก็
ยัง
คิดบ่ออก
ยังคิดบ่ออกอยู่โอ
โดย
คิดอยากไปไทยอยู่บ่เนาะ
้
คิดอยากไปแต่มันก็บ่มีผู้เอาลูกให้
แบบยากลูกนะเนาะไป
ยาก
อ๋อบ่มีผู้
ใส่ก็ยากนะ
ไปจ้ะ
เอาลูกให้
ลูกก็ยังน้อยอยู่เนาะ
โดย
ถ้าลูกใหญ่กว่านี้ก็เฮาก็คือสิปล่อยวางได้เนาะ
ปู่ย่าเพิ่นบ่เอาให้บ่น้อง
ปู่ย่าก็เพิ่นก็เฒ่าแล้ว
โอ
เพิ่น้ก็บ่เห็นหุ่ง
อ๋อ
โดย
โอ
อ๋
้
เพิ่น
อ
เจ้า
ก็เอาให้บ่ได้
แบบพี่น้องเด้ซะพี่น้องเพิ่นบ่เอาลูกให้บ่แบบเฮาสิได้ไปหาเงิน
เพิ่นก็
เพิ่นก็ลำบากยากคือกันเนาะ
ครอบครัวเพิ่นจั่งซี้
มันก็
อ๋อ
ยากคือกันเนาะ
โดย
ยากคือกัน
โดย
ถ้าเขาใหญ่อีกจักหน่อยจังหวะ
โดยก็
นี่เขายังน้อยเนาะ
สักประมาณสิบปีก็
ก็ยากคือกันเนาะ
โดย
เว้าถึง
ว่าเอาตัวรอดเนาะเลี้ยงหาตัวเองได้จังว่ากันอีก
โดย
นี่ยังน้อยอยู่เฮาผู้เป็นแม่เฮาก็บ่กล้าปะกล้าถิ่มเนาะ
โดย
อืม
เจ้าอ่าจัง
คือทางบ้านอันเรานี่ก็ไกลพอสมควรเนาะเฮาออกมานี่ก็ออกมาเถียงหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ได้มีโอกาสที่จะ
โดย
ไปเห็นบ้านเพิ่นจักเทื่อ
อ่าไปเห็น บ้านของเพิ่น
กินได้ไหม
เนาะ
โดย
แม่นถ้ามีโอกาสทาง เอฟ ซี ขอมาอะไรก็สิอ่าโทรนัดทางสาวเตี้ยเนาะมาเยี่ยมยามบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดยแต่ว่าเฮือนเพิ่นก็ยังบ่มีดอกเพราะว่าเฮือนก็เป็นเฮือนทั้ง
โดย
เฮือนปู่เฮือนเอื้อย
เอื้อย
แม่น
เฮือนเอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย
คืออยู่ทางอยู่น้ำเอื้อยเนาะปัจจุบัน
โดย
อืม
นี้ก็
โดย
โดย
อืม
เพราะว่าเฮือนเพิ่นก็ยังบ่มี
แม่นพี่น้องเอ้ยอ่า
พ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเฮาก็โอ้ลมกับเพิ่นเดิมเติบเนาะ
แม่น
โดย
จักสิถามเพิ่นจั่งใดว่าใช้มีคำถามอยากถามเพิ่นบ่
ก็
พ่อได้ข่อยมาเฮ็ด้เลขข่อยก็
โอ ว่าจั่งใดสาวพินอยากรู้เรื่องราวเพิ่นหยังอีก
เห็นน้องเพิ่นก็
โอ้สาวพินก็
รู้สึก
อืม
สิบ่มีคำถามหลาย
นั่นน้องเพิ่นก็บ่อยาก
โอ้จั่ง
ปานใดเนาะ
ถามเพิ่นหลายนะ
ซั้นนะ
โดย
จั่งซั้นเฮาก็สิขอลาคลิปน้องเพิ่นเพียงเท่านี้เนาะ
แม่น
ก็เป็นจั่งใดจั่งใดก็สู้เด้อน้องเด้อ
โดย
โดย
นี่ก็
อ่า
ขอให้น้องสู้
มาอัปเดตแล้วก็มา
อย่าอย่า
เนาะเป็นกำลัง
ให้กำลังใจกัน
คิดท้อ
ใจให้ทั้ง
อืม
เฮากันเนาะ
ถ้าผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือหรือว่าอยากนั่นน้องเพิ่นก็ติดต่อมา
โดย
โดย
ได้เนาะหรือว่า
โดยทางช่อง
ผ่านทางช่องเนาะ
ทางช่องของบ่าวพรชัย Channel ก็ได้
โดย
หรือว่าบ่าวศรีราชหรือว่าบ่าวสีพอง Channel บ่
โดย
แล้วก็ช่องน้องแม่ปามี่เนาะ
โดยก็ยินดีเนาะ
โดย
โดยยินก็
ก็ยินดีช่วยเหลือ
น้องน้องแม่
ยินดี
แม่
ปาเมก็ยินดีเนาะ
ต้อนรับ
โดย
โดย
ยินดีต้อนรับเนาะทุกคนที่เขายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทั้งน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
อ่าทางเฮากะบ่มีอ่าทางเว้านำสาวเตี้ยแล้วก็สิได้อำลาเนาะ
อ่าสิเอ่อว่าสิลองถามลองเบิ่งเนาะลองถามเบิ่งว่าอ่าถ้าสิมีคนแบบว่าอยากโอ้ลมคุยแบบฮักแพงนี่ฮักมักน้องนี่สิคุยบ่
โดย
ก็ย้านเพิ่นรับ
โอ
ภาระน้องบ่ได้
้
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าทางเพิ่นรับได้นี่ทางน้องสิโอ้ลมคุยบ่
ถ้าเพิ่นรับได้ก็คุย
อืมคุยลองเบิ่งเนาะโอ้โดยโดย
โดย
น้องน้องสิเลือกบ่เนาะว่า
สิลอง ก็สิลองเปิด
เดี๋ยว
คุยทั้งลาวหรือทั้งไทยก็ได้หรือว่าหนุ่มไทยหนุ่มลาวน้องคุยได้บ่เนาะ
ใจให้เพิ่นเนาะ
ก็คุยได้ คุยได้ทั้งสองซี้นะ
โดย
เพิ่นรับ
โดย
อืม
ภาระเราได้บ่ซี้
เพราะว่า
อ๋อ
น้องก็คุยได้
ประเทศใดก็คุยได้เบิดเนาะโอ้ลมได้เบิดเขาแค่
โดย
แม่
ว่ารับที่ว่าน้องเป็นให้ได้เนาะ
โดย
ครับสิ่งที่
อ่า
เพิ่นเคยอั่น
ผ่านมานะคลิปอดีตอย่าง
ผ่านมาได้เนาะ
แต่ก็
เพิ่น
แม่น
มีทาง เอฟซีบ่าวสีพองหั้นแหละอันทักมาว่าอยากอยากลมกับเพิ่น
ปัจจุบันนี่นะ
แต่ว่า
อยากช่วยเหลือเพิ่นเนาะแต่ว่าก็ก็มักนำก็แม่นแต่ก็อยากช่วยเหลือทั้งเพิ่นก็แม่นเนาะแต่ทางบ่า
โดย
แต่ว่า
วสีพองนี่ก็ให้เพิ่นทักมาทางเฟซแต่เพิ่นก็ยังบ่ทักมาเทื่อ
แม่
ว่าอยากเอาเฟซน้องให้เพิ่นให้ก็ยังบ่ทักมาเทื่อแต่ที่แรกเพิ่นอยากแชทมาว่าอยากได้เบอร์ทางน้องเพิ่นแต่ว่าทางบ่าวสีพองนี่ก็บ่มีเบอร์ว่ามีแต่เฟซทักมาทางเฟซเอาเด้อว่า
โดย
ก็เลยมาอัปเดตว่าเพิ่นทักมาแล้วบ่เนาะอันนี้เราก็มาอัปเดตเรื่องราวของเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ อ่ะแล้ว
โดย
อ่า
เราก็จังใดจังใดก็ให้น้องสู้ๆเด้อเนาะ
โดยทางเฮาก็
โดย
สู้กับชีวิตของน้อง
เอา ให้กำลังใจน้องเพิ่นเนาะ
โดย
ขอให้น้องเพิ่นสู้
เดี๋ยวเราก็สิบ่มีหยังหลายเราก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
ๆโดย
แล้วขอมุกขอบคุณที่ว่า เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมบ่าวสีพองหรือว่าทุกช่องแหละที่เข้ามาเบิ่งเนาะ
โดย
ที่เข้ามาเบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบก็ขอมุกขอบใจหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่จุคู่ทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งก็ให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยบ่จุคู่ทุกคน
น้อย
โดย
น้อย
โดย
อ่าบ่าวสีพองสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายก็มีน้ำจิตน้ำใจเล็กน้อยเพื่อให้เพิ่นซื้อให้ลูกขนมกินเนาะเพราะว่าเธอจะ
โดย
น้อย
กินปิ้งไก่น้อยก็ได้ซื้อให้ลูกกินนะนะ
อืม
อ่ะก็มีน้ำจิตน้ำใจเล็กน้อยให้เพิ่นเพราะว่า
นี่บ่าวพรชัยก็บ่มีหลายเนาะ
ซุมื้อนี้มัน บ่มีเงินมันก็ลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะน้องอ่ะอ่
โดย
อันนี้ก็
าอืม
นี่ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจของจากบ่าวพรชัยเนาะ
มาใบสิบนี่
เจ้า
โดยไว้ซื้อขนมให้ลูกกินเนาะ
โดย
จะมีบ่ใบสิบ
บ่สีครับมีน้ำจิตน้ำใจ
มาใบ
โอเคเนาะ
โดย
เอากาจะลำลาทั้งน้องเพิ่นเนาะ
โดย
อืม
ก็กล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
สบายด
โดยสีบาย
ีสบาย
สบายดี
ดี
ดี
โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้มาอัปเดตเรื่องราวข่าวๆเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่า
เด้อ
เอฟ ซี ท่านใดหรือว่าสนใจเพิ่นหรืออยากติดต่อหาเพิ่นหรือว่าอยากโอ้ลมเพิ่นเนาะหรือว่าอยากทักทายสบายดีเพิ่นอยากช่วยเหลือทั้งเพิ่นเนาะก็ให้ทักทายกันเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าพี่น้องเบิ่งอยู่ทางใดเนาะก็ให้คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อเนาะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพ่อสีพองในเด้อเนาะและขอมกขอบคุณ ซีทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมบ่อสีพองเนาะแต่ต้นจนจบเนาะขอมกขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยเนาะให้ราบรื่นในที่เวียกการงานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะขอบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบัดจุกคู่ทุกคนอ่าพอสีพองกับสิขอลาคลิปเพียงเท่านี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดจุกคู่ทุกคนเนาะ